ตื่นแต่เช้าแบกเป้สะพาย
นี่นะครับพี่น้อง เป็น ป่ากลุ่มกอสามลำแล้วกันมันรากเดียวนะจะเรียกว่าป่าป่ารากเดียวสามลำก็ได้นะ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf คิดว่าแต่วันนี้จะไม่ได้ทำสักคลิปเลยพี่น้อง ตั้งใจที่จะถ่ายคลิปต้นนี้นะ คือช่วงนี้ผมย้ายจากป่าหินป่าอ้อย ป่าหินที่ผมเคยไปขุดอ่ะมันอยู่ที่ป่าอ้อย ย้ายมาป่าใหม่อยู่ใกล้ป่าข้าวโพดเขาเปิดเพลง สนั่นเลยตอนแรกคิดว่าเป็นรถปิกอัพไปดูแล้วตุกๆโอ้โหเครื่องเสียง อย่างก็รถแห่เลย <laughs> ก็มาใส่ปุ๋ยข้าวโพดเอ้ยมาแท็กมาถากรุ่นข้าวโพด นี่มาดูพี่จานส่งไม้กันโคตรเสร็จแล้วแหละ นี่นะครับพี่น้อง เป็น ป่ากลุ่มกอสามลำแล้วกันมันรากเดียวนะจะเรียกว่าป่าป่ารากเดียวสามลำก็ได้นะ หมวกผมบังเนาะ เนี่ย คือมันร้อนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเราเสียงอาจจะเบาหน่อยคือโคตรไปแล้วสองต้นอยู่ที่รถมอเตอร์ไซค์ต้นนี้ต้นที่สามเราทำการตัดแต่งไว้อีกสอง นี่ต้นนี้พุ่มสวยเลยเหมือนต้นนั่นแหละเหมือนไม้จบป่าโครงสร้างจบป่าแต่มันเป็นสามลำไงพี่น้อง ต้นใหญ่กว่านี้ที่ผมเห็นไว้นะว่าจะทำคลิป ก็เลยต้องเก็บไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวรอให้เขา ทำรุ่นกับโพสต์เสร็จก่อนจะได้มีสาระในการ หาหน้าไม้มั่งคือเดี๋ยวจะเห็นนะ ไม้ที่คุดเลี้ยวนี่ คุดเสร็จเลี้ยวรากเดียว นี่ นี่ อันนี้ฝั่งนี้หนูมันทำรังไอ้ ทำรูด้วยพี่น้องด้วยเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมจะเอาดินยัดเข้าไปแทนแทนที่มัน เนี่ยมันก็เป็นรากเดียวกันเดี๋ยวผมจะปาดตุ่มเหมือนเดิม ทรงก็ อันนี้เป็นด้านหลังนะ นี่นี่เป็นด้านหน้า ก็จะสวยดี อ่า คือ หาเหลี่ยมหามุมยากมากพี่น้อง คือ กลัวเขาเดี๋ยวเกิดชาร์จแบตเต็มแล้วลึกนึกคึกขึ้นมาเขาเปิดเพลงยิก <laughs> จะไม่ได้คลิปให้พี่น้องได้ดูกัน จะทำคลิปสั้นก่อน ก็จะไปดู การคัดกิ่งอยู่บ้าน อันนี้ก็คัดเลี้ยวเลยพี่น้องนี่ที่จริงไอ้ลำกลางนี่นะขาวขาวกว่าเขาเนี่ยเอาออกก็ได้นะ นี่ ที่จริงมันเป็นพุ่ม ไหลอยู่เลยเราก็ต้องมีจินตนาการ นี่อีกต้นหนึ่งที่จะทำการคูดนะพี่น้องอันนี้เป็นเป็นไม้ต้นเดียว ไม้ต้นเดียว ลำต้นเดียว อ่าก็เป็นตะโกแคระ เหมือนเดิมนะครับพี่น้องเป็นการ หาไม้ตอบโจทย์ คนที่เล่นอยากแบบกำลังอยากเล่นบอลบอนไซแบบไวๆ คือจะมาทดข้อต่อเขียงก็ก็รอไม่ไหว ก็อยากได้ไม้ที่แบบ ไปเข้าพุ่มเร็วๆไปเข้าลวดเห็นเป็นพุ่มเป็นทรงเร็วๆไวๆ อันนี้ก็ตอบโจทย์ในนั่นเนาะ ถ้าใครก็จะกดเครื่องกันเด้ออาจารย์เด้อ คือ ถ้าอย่างผมผมก็เรียกว่าบอนไว้อะเนาะ คือบอนไซมันก็ต้องทดข้อต่อเขียงไล่ข้อไล่สกิลแต่มันก็มีบางต้นนั่นไร หลายๆต้นเลยที่แบบโจ๊บป่าแบบ สวยเวอร์เหมือนต้นเทวดาให้ต้นนั่นอ่ะที่ขุดมาจากป่าหินนะพี่น้อง นี่นะ นี่เป็นต้นที่ ที่ที่สี่ที่ทำการขุด นี่ต้นที่ห้าโอ้ยของ เนี่ยป่าพี่น้อง นั่งขุดกลางแดดไอหมู่ไม้ที่อยู่ในร่มอย่างนั้นก็ใช้ไม่ได้ ต้นนี้ก็พอดูได้พี่น้อง เป็นไม้ต้นเดียว ก็สำหรับเหมือนเดิม คนชอบบอนไว ถ้าแบบคนเล่นบอนไซก็อาจจะ ขึ้นต้นตรงไว้อย่างนี้แล้วก็ ตัดนี่ทิ้งตัดนี่ทิ้งนี่ทิ้ง ไล่สเกลกันใหม่แล้วก็รอเลี้ยงกิ่งกันใหม่เนาะ ตามภาษาของบอนไซสายทดข้อต่อเขียงกัน อ่า แต่คราวนี้ อย่าง ผมตอนนี้นะช่วงนี้นะผม ผมหาแบบ อ่าไม้ที่ตอบโจทย์คนชอบ อ่าไม้โครงสร้างพุ่มๆเร็วๆเหมือนอย่างที่บอก นี่ก็มองๆเล็งๆไว้นะ แต่ แต่ผมยังไม่ได้คุยดูดี นี่เดี๋ยวพยายามเร่งถ่ายคลิปสัก ได้สักคลิปนึงก่อนพี่น้อง นี่คือ ไหนๆก็มาแล้วจะได้ มีคลิปให้พี่น้องได้ดูบรรยากาศป่า เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะทำการ เอ่อ โคตรไม้ต้นที่เห็นใบสองต้นนั่นน่ะสวยๆอ่ะให้พี่น้องได้ดูนี่ หลุม นี่ คือเสียงก็เบาด้วยเหนื่อยด้วยแล้วก็กลางแดดอย่างที่เห็นนั่นน่ะ แล้วก็หอมมากเลยตอนนี้ นี่ก็ฉวยจังหวะที่ เครื่องเสียงเขาเบาลง <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกมันมันมันตีเรียกกระซิบไงพี่น้องถ้ามีเพลงเข้ามาน่ะ ความจริงเนี่ยต้นเนี้ยผมตั้งใจที่จะ ถ่ายแบบอืมการการ หาทรงหาพุ่มหากิ่งให้พี่น้องสายคุด มือใหม่ได้ดูกัน ว่าทำแบบไหนอะไรยังไง อ่ะ คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ ถ้าไงก็ ขอตัวแล้วกันขอขออนุญาตคุดต่อ มันจะได้ ไม้กลับบ้านนี่สามโมงกว่าแล้ว คือเดินมาไกลพี่น้องยังไงก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆส่วนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับ กับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf ขออนุญาตคุดต่อเดี๋ยวพี่น้องคลิปนี้สั้นๆไม่มีสาระแต่อยากให้มีคลิปลง <laughs> คืออยู่ป่านี่ใส่แมสนี่ก็คือเนี่ยบางทีก็ได้ยินเสียงผมพูดถ่ายคลิปอย่างเงี้ยแล้วเขาก็สงสัยว่าใครมานั่งคุยอะไรอยู่คนเดียวเขาก็เดินมาดู แล้วก็จะจบด้วยการมานั่งคุยด้วยผมก็เลยต้องสวมแมสไว้ตลอดเวลา